อุ้ยเราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดอะทุกคน แล้วดูรถเราดิ เราจะไปขึ้นรถยังไงอะอุ้ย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 หลบก่อนหลบก่อนอุ้ยอุ้ยเหมือนแรดมันเอาหน้าแบบว่า เอาหน้าดุนรถเราอะขึ้นรถเราถอยเลยไหมขึ้นรถถอยโอเค โอ้ my god อันตรายอยู่นะ เราจะเจอเสือเจออะไรไหมเนี่ยทุกคน มันเป็นสวนสัตว์เปิดไง ลองขับรถไปดูด้านนอกรอบข้างก่อนนิดนึงนะคะ ดูซิว่าเราจะเจอสัตว์อะไรทุกคน อุ้ยเอาลงน้ำไปซะแล้ว แป๊บนึงนะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงตัวอะไรอะ นั่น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 อันนี้ลิง อุ้ยพี่ลิง โอ้ยยืนข้างๆเลยหมุนติ้วติ้วอยู่ด้านข้างเลยจ้า และอันนี้ล่ะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วนี่แมวป่า มันจะมาฆ่าเราไหมมันจ้องแล้ว มันกัดเราหรือเปล่าเนี่ย กัดหรือเปล่าโดนกัดเปล่าไม่รู้วิ่งก่อน พออยู่ในน้ำปุ๊บอะน้องจะช้ากว่าด้านบนมั้ง อุ้ยทุกคนเราออกไปจากที่นี่ดีกว่าทุกคน แมวป่ามันกัด อุ้ยตัวอะไรอะ ใครรู้พี่บอกพี่เกดหน่อยนะคะ ใครรู้พี่บอกพี่เกดหน่อยนะ เดี๋ยวพี่เกดกลับก่อนกลับก่อน อันตรายค่ะทุกคนที่นี่อันตรายมาก เฮ้ย ฉันจะตุยไหมเนี่ย